เริ่มด้วยเสียงดนตรีเร้าใจพร้อมภาพเจ็ต Alpha Jet A บินทะยานขึ้นเหนือภูเขาพร้อมเสียงนักบินวิทยุสื่อสาร คุณเคยจินตนาการไหมว่าประเทศไทยจะมีเครื่องบินฝึกโจมตีที่เคยใช้ฝึกนักบินระดับโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Alpha Jet A รุ่นอัปเกรด สองพันยี่สิบหก ที่กองทัพไทยกำลังพิจารณาเข้าประจำการ ด้วยสมรรถนะที่โดดเด่นราคาที่จับต้องได้ และความสามารถในการรบที่ไม่แพ้เครื่องบินรบจริงๆ Alpha Jet A คือทางเลือกที่ใช่ของกองทัพอากาศไทย มาร่วมเจาะลึกไปด้วยกัน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Crafted ช่องที่จะพาคุณไปรู้ทุกเรื่องยานยนต์ทางทหารทั้งบนดิน ใต้น้ำและกลางเวหาพร้อมข้อมูลลึกชัดระดับโลกคลิปนี้เราจะพาคุณสู่เรื่องราวของ Alpha Jet A ปี สองพันยี่สิบหก กับอนาคตของมันในประเทศไทยไปชมกันเลยครับ Alpha Jet A คือเครื่องบินฝึกขั้นสูงแบบ สอง ที่นั่ง ที่ถูกพัฒนาโดยความร่วมมือของ Dassault Aviation ประเทศฝรั่งเศสและ Dornier ประเทศเยอรมนี จุดเด่นของมันอยู่ที่การฝึกนักบินให้สามารถเปลี่ยนถ่ายไปยังเครื่องบินรบอย่างมิราจหรือกริเพนได้อย่างราบรื่นโดยที่ยังสามารถติดอาวุธจริง เพื่อทำภารกิจโจมตีภาคพื้นดินได้ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Alpha Jet A ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ด้วยเทคโนโลยีจากยุโรปที่เน้นความคุ้มค่าและความทันสมัย อาทิระบบ Avionics ใหม่หมดหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ เพิ่มระบบอาวุธที่สามารถใช้ระเบิดนำวิถี หรือจรวดขนาดเบาได้อย่างแม่นยำ ขุมพลังของมันคือเครื่องยนต์คู่ เอส เอ็น อี ซี เอ็ม เอ Turbomesa และ แซก ศูนย์ สี่ ซี หก ที่ให้แรงขับรวมกันกว่า หกพัน ปอนด์ทำความเร็วได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงรัศมีปฏิบัติการกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร เรียกได้ว่าเพียงพอสำหรับการฝึก และการสกัดกั้นเบื้องต้นภายในอาณาเขตประเทศไทย เหตุผลที่ Alpha Jet A กลับมาเป็นที่สนใจของกองทัพไทยในปี สองพันยี่สิบหก ก็เพราะราคาต่อหน่วยที่ถือว่าไม่แพงนัก เมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ตัวจริง เครื่องหนึ่งมีราคาประมาณ สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว หกร้อยแปดสิบ ล้านบาทไทยเทียบกับกริเพนที่ราคามากกว่า สองพัน ล้านบาทถือว่าประหยัดไปหลายเท่า ในยุคที่งบประมาณทางทหารต้องใช้อย่างคุ้มค่า Alpha Jet A จึงเป็นตัวเลือกที่ใช่เพราะสามารถใช้งานได้หลากหลายทั้งฝึกนักบินใหม่ให้พร้อมขึ้นบินขับไล่จริงทั้งยังสามารถติดอาวุธเพื่อลงภาคสนามในสถานการณ์เร่งด่วน และสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือ Alpha Jet A เคยผ่านการใช้งานจริงมาแล้วในหลายประเทศ เช่นฝรั่งเศสเยอรมันเบลเยียมและไนจีเรียโดยในแอฟริกา Alpha Jet A ถูกใช้โจมตีภาคพื้นดินในภารกิจต่อต้านก่อการร้ายด้วยประสิทธิภาพที่สูงและความแม่นยำระดับมืออาชีพ ล่าสุดมีรายงานจากกวงในว่ากองทัพไทยกำลังประเมินความเป็นไปได้ในการจัดหา Alpha Jet A รุ่นปรับปรุงเพื่อใช้งานที่กองบินฝึกจังหวัดนครสวรรค์และอาจประจำการในฝูงบินฝึกนักบินรบขั้นสูง เพื่อลดภาระการใช้งาน เอฟ ห้า หรือ แอล สามสิบเก้า ที่อายุมากแล้ว หากมีการสั่งซื้อจริงไทยอาจพิจารณาจัดซื้อประมาณ แปดถึงสิบสอง ลำพร้อมแพ็กเกจฝึกอบรมและอะไหล่ซึ่งมูลค่ารวมจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน ล้านบาท โดยสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องอีก สิบห้าถึงยี่สิบ ปี จุดเด่นอีกอย่างของ Alpha Jet A คือความสามารถในการบำรุงรักษาง่าย ใช้ชิ้นส่วนที่แพร่หลายและมีซอฟต์แวร์ควบคุมที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ใช้งานในแต่ละประเทศ ในแง่ความปลอดภัย Alpha Jet A มีระบบที่ช่วยป้องกันอุบัติเหตุระหว่างฝึกบิน ไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนความสูงต่ำ ความเร็วเกิน หรือการทำมุมร่อนที่ไม่ปลอดภัย อีกทั้งยังสามารถติดตั้งระบบ Ejection Seat แบบ Martin Baker เอ็ม เค สิบ ที่นักบินสามารถสละเครื่องได้ในกรณีฉุกเฉิน สำหรับภารกิจในประเทศไทย Alpha Jet A จะสามารถใช้ฝึกบินทั้งในกลางวันและกลางคืน และสามารถติดตั้งอาวุธเบาเช่นจรวดไฮดรา ระเบิดธรรมดา เอ็ม เค แปดสิบสอง หรือกระเป๋าปืน สามสิบ มิลลิเมตร สำหรับการฝึกยิงเป้าเคลื่อนที่และโจมตีเป้าหมายจำลอง อนาคตของ Alpha Jet A ในประเทศไทยยังต้องจับตามองว่ากองทัพจะเลือกเสริมเขี้ยวเล็บในสายฝึก หรือหันไปหาเครื่องบินลำใหม่จากประเทศอื่น เช่นเกาหลีใต้ เอฟ เอ ห้าสิบ หรือจีน แอล สิบห้า แต่สำหรับเรื่องความคุ้มค่าและประสิทธิภาพ Alpha Jet A ยังคงเป็นทางเลือกที่แข็งแรง แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับ Alpha Jet A ถ้ากองทัพไทยจัดหาเข้ามาจริงจะสามารถช่วยเพิ่มศักยภาพนักบินใหม่ได้แค่ไหน อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปแชร์ความคิดของคุณและกดติดตาม Auto Car Crafted เพื่อรับข้อมูลยานยนต์ทหารใหม่ๆทันทีเมื่อคลิปใหม่ลง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ที่เรานำเสนอทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ Auto Car Crafted ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ